วัดไหล่หิน หรือวัดไหล่หินหลวงแก้วช้างยืน อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง จากคัมภีร์ใบลานที่เก่าแก่ที่สุดของวัด ระบุว่าวัดนี้อาจสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสิบสี่ ต่อมาพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม พระมหาป่าเกสรปัญโญ หรือครูบาศีลธรรมเจ้า ได้ออกธุดงค์โปรดสัตว์ไปถึงเชียงตุง และได้พบกับเจ้าฟ้าเชียงตุง ด้วยความเลื่อมใส เจ้าฟ้าเชียงตุงจึงนำกะลามะพร้าวครึ่งซีก ถวายให้แก่พระมหาป่าเกสรปัญโญ ส่วนตัวท่านเก็บไว้อีกซีกหนึ่ง ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอันเปี่ยมล้น จึงได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่เมื่อปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบหก เป็นการจำลองจากภูมิจักรวาล โดยมีวิหารโถง ศิลปะแบบล้านนา สร้างขึ้นโดยช่างเชียงตุง เปรียบเสมือนชมพูทวีป ด้านหลังวิหารจะเป็นที่ประดิษฐาน องค์เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ส่วนลานทรายเปรียบเสมือนมหานทีสีทันดร วิหารโถงกว้าง ห้า เมตร ยาว เก้า เมตร ด้านหน้าวิหารมีซุ้มประตูโขง ซุ้มทรงปราสาทสกุลช่างลำปาง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับวัดพระธาตุลำปางหลวง แต่จะแตกต่างตรงที่ซุ้มประตูของวัดไหล่หินหลวง ประดับด้วยตุ๊กตาดินเผา ด้วยลวดลายต่างๆ เช่น รูปพญานาค ลายประจำยาม ลายบัวเชิงล่าง และลายดอกไม้ต่างๆ แล้วยังเป็นสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์โบราณ และโบราณวัตถุจำนวนมาก รวมถึงกะลามะพร้าว และบาตรของพระมหาเกสรปัญโญ ที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของวัด ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยววัดไหล่หินหลวงแล้ว ในบริเวณนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับ มาเที่ยวกันครับ สวัสดีครับ